के साथ आपको एक हिट फिल्म भी मिल जाती।
ฉากหญิงสาวในอากัปกิริยาต่างๆทั้งเย้ายวนถูกลวนลาม
तो तुम मुझे क्या दोगी?
ทารุณจนถึงถูกขืนใจ ซึ่งเคยถูกห้ามฉายเมื่อในอดีต ได้นำกลับมาฉายเป็นครั้งแรกในงาน Cut Uncut ส่วนหนึ่งในเทศกาลเฉลิมฉลอง100 ปีภาพยนตร์อินเดียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
Indian cinema in all its glory.
ในงานยังมีการเสวนาเรื่องความเหมาะสมของฉากวาบหวิวในภาพยนตร์อินเดียยุคใหม่ ที่กำลังถูกวิจารณ์ว่าส่งเสริมความรุนแรงทางเพศในอินเดีย ช่วงก่อนยุค 90 อินเดียมีความอ่อนไหวต่อฉากเข้าพระเข้านางอย่างสูง ฉากจุมพิตของคู่รักมักถูกบดบังโดยดอกไม้ หรือแทนด้วยภาพหงส์สองตัวกำลังเกี้ยวกัน แต่ปัจจุบันหนังอินเดียใช้จุดขายที่ความวาบหวิวอย่างโจ่งแจ้ง โดยเฉพาะฉากที่เรียกว่า Item Songs หรือฉากที่โชว์หญิงสาวเต้นโชว์เรือนร่าง ไปพร้อมกับเนื้อเพลงสองแง่สองง่าม ซึ่งพบอย่างแพร่หลายในหนังอินเดียยุคใหม่จนล่าสุดกองเซ็นเซอร์ของอินเดียได้ประกาศแบนการออกอากาศ ภาพยนตร์ที่มี Item Songs ทางโทรทัศน์ในประเทศ โดยการให้เรท A หรือเรทสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นแก่หนังที่มี Item Songs ซึ่งจะได้รับการฉายทางทีวี ต่อเมื่อตัดฉากดังกล่าวออกไปเสียก่อน คดีขืนใจนักศึกษาสาวจนเสียชีวิตเมื่อปีก่อนทำให้อินเดียหันมาจับตาความรุนแรงกับผู้หญิงโดยตัวแทนกลุ่มสตรีแห่งชาติของอินเดียออกมาสนับสนุนการควบคุมเนื้อหาในหนัง เพราะยืนยันว่ามีหลักฐานว่าความรุนแรงต่อสตรีมีส่วนเชื่อมโยงจากบทเพลงยั่วยุในหนัง ขณะที่ความเห็นของคนรุ่นใหม่และแวดวงภาพยนตร์กังวลว่าหน่วยงานด้านวัฒนธรรมจะใช้โศกนาฏกรรมในชีวิตจริงเป็นเครื่องมือปิดกั้นเสรีภาพในการรับสื่อของประชาชน
और right emotion evoke करने के लिए बनाई जाए film, तो उसमें CBFC को
โดยพานคา จาทาคูประธานฝ่ายพิจารณาภาพยนตร์อินเดียผู้ จัดงาน Cut Uncut กล่าวว่า
कोई भी problem.
การนำฉากที่เคยถูกแบนในหนังมาฉายอีกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่ากองเซ็นเซอร์ไม่ใช่หน่วยงานที่เน้นแต่ทำลายความคิดสร้างสรรค์แต่การตัดสินใจทุกครั้งจะคำนึงถึงสิทธิของสตรีเป็นหลักและหวังว่างานนี้จะทำให้วงการภาพยนตร์และผู้คนในสังคมเข้าใจการทำงานของฝ่ายพิจารณาภาพยนตร์ของอินเดียมากขึ้น